ตอนนี้บวชอยู่แล้วเนี่ย จะไปบวชทำอะไรอีกอะนะ ท่านเลยไม่สึกนะ อยู่มาจนเป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่นะ หลวงพ่อก็เรียนกับท่านนั่นแหละ เนี่ยเป็นวิธีที่ท่านสู้กับกามนะ การสู้กับกามมีวิธีเยอะแยะ แต่มันอยู่ในข่ายของการทำสมาธิทั้งหมดอะ การพิจารณา ความไม่เที่ยงพิจารณาอะไรต่อไปนะ ตรงที่เรายังใช้ความคิดอยู่นั้นเป็นสมถกรรมฐาน สุดท้ายก็ข่ม กามฉันทานิวรณ์ลงไปได้นิวรณ์ตัวอื่นเราก็ดูเอานะ กรรมฐานกลางๆที่สู้นิวรณ์ทุกๆตัวได้ก็อย่างอานาปานสติสู้ได้หมดอ่ะ กายคตาสติก็ดีนะ กรรมฐานชั้นเลิศที่สุดมีสองตัวที่พระพุทธเจ้ายกย่อง คืออานาปานสติเนี่ยอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งคือกายคตาสติ พิจารณากายด้วยอาการ32แยกกายเป็นส่วนๆผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกอะไรเงี้ยไล่ๆไป สุดท้ายเพราะว่าไม่มีตัวไม่มีตนอะไร เนี่ยสองอย่างนี้นะเป็นกรรมฐาน ชั้นเลิศท่านบอกยอดเยี่ยมมาก ทำแล้ว ถ้าทำสมาธินะด้วยกรรมฐานสองอย่างนี้ทำได้ถึงรูปฌานที่สี่นะ ทำได้ถึงรูปฌานที่สี่แต่ต่อเข้ารูปก็ว่ากันไป แต่อย่างเราเจริญเมตตาเนี่ยมันจะพาส เข้าไปที่อรูปฌาน นะ แล้วเราดูความว่างของจิตนะจะพาสเข้าไปอรูปฌานเลย งั้นในตัวถ้าเมื่อไหร่จิตเราทรงสมาธิขึ้นมานะมันจะมีกำลังข่มนิวรณ์ได้ นะ งั้นเราพยายามฝึกตัวเองนะ ถ้ากิเลสรุนแรงมากจะทำผิดศีลแล้วตั้งใจรักษาศีลไว้ยังไงก็ไม่ยอมผิดศีล จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมผิดศีลนะ เหมือนอมน้ำมนต์อยู่ในปากเลยด่าใครไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้ามันมีสิ่งเร้าขึ้นภายในนะคือนิวรณ์นั่นแหละมันมาเร้า นะความรู้สึกของเรานะ อันนี้สู้ด้วยสมาธิ ใช้สมาธิถ้าเรารู้จัก ทำสมาธินะ ถ้าเราได้สมาธิสักอย่างหนึ่งอ่ะสมมติเราทำอานาปานสติสำเร็จนะ แล้วเราจะพลิกแพลงไปทำสมาธิอื่นไม่ใช่เรื่องยากนะ มันเหมือนเราทำกสิณสำเร็จ สักอย่างหนึ่งนะ อีก9อย่างไม่ใช่เรื่องยากแล้ว กำหนดจิตปุ๊บสว่างทันทีเลยนะกลายเป็นดวงปฏิภาค นะ ไม่ใช่เรื่องยาก ศีลนั้นเราใช้เวลาที่กิเลสมันเข้มแข็งกว่าเรา สมาธิเนี่ยตอนนั้นกิเลสมันเริ่มอ่อนแรงแล้วแล้วจิตใจเราเริ่มมีกำลังมากขึ้นทำสมาธิเป็น มันก็เลยอยู่ในช่วงผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ช่วงไหนสมาธิดีเราก็ข่มนิวรณ์ได้ช่วงไหนสมาธิตก นิวรณ์มันก็ข่มเรานี่อยู่ในขั้นผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ นี่ถ้าเราจะถอนรากถอนโคนเอาชนะกิเลสให้เด็ดขาดนะ ทำได้ด้วยการเจริญปัญญา ถ้าไม่เจริญปัญญาไม่สามารถถอดถอนกิเลสชั้นละเอียดได้ กิเลสอย่างละเอียดละเอียดนะเช่นพวกสังโยชน์พวกอาสวะกิเลสอะไรพวกนี้ ต้องสู้มัน เจริญวิปัสสนากรรมฐานไป เบื้องต้นแยกรูปแยกนามนะกายอยู่ส่วนหนึ่งจิตอยู่ส่วนหนึ่ง สุขทุกข์อยู่อีกส่วนหนึ่งดีชั่วอยู่อีกส่วนหนึ่ง จิตที่เป็นคนรู้อยู่อีกส่วนหนึ่งแยกไป พอแยกได้แล้วต่อไปก็เห็นนะแต่ละส่วนแต่ละส่วนนะ คำว่าส่วนนั่นคือคำว่าขันธ์นะ เราได้ยินคำว่าขันธ์ห้าขันธ์ห้าฟังแล้วตกใจมันคืออะไร ขันธ์ห้าคือส่วน นะ เราแยกสิ่งที่เรียกว่าตัวเราออกเป็นส่วนๆร่างกายนี่มันส่วนหนึ่ง ความรู้สึกสุขทุกข์ส่วนหนึ่งความจำได้หมายรู้ส่วนหนึ่งความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วนี่อีกส่วนหนึ่ง ความรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหรือจิตหรือวิญญาณเป็นอีกส่วนหนึ่ง นะ พอเราแยกได้นะต่อไปเราก็จะเห็น แต่ละส่วนแต่ละส่วนนะสติระลึกรู้ที่กาย แล้วจิตเรามีกำลังตั้งมั่นอยู่ด้วยสมาธิที่ดีนะจิตมันตั้งมั่นนะ สติระลึกรู้กาย